รีวิวซะป๊ะ by Just สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องรีวิวซะป๊ะ by Just Visarut นะครับ วันนี้ผมพา มาเยี่ยมชมมาชม <laughs> moka pot นะครับหรือว่ากาต้มกาแฟเนาะ แบบนี้นะครับอลูมิเนียม ทั้งเซตนี้นะครับ ราคา 760 บาทกลมๆนะครับผมทิ้ง ลิงก์ของร้านค้าออนไลน์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของฐานนะครับ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า หม้อไฟประกันนะครับเนาะ ตัว เตาไฟฟ้านะ YQ105 ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ปรับระดับได้ 5 ระดับความแรงของไฟฟ้านะครับ 1 3 4 5 ตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์เวลาเสียบปลั๊กก็ ตัวนี้ก็จะแดงนะครับเป็นไฟติดมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นเพจของมันนะครับ ที่เราเอาวาง เนาะ สายไฟที่ให้มานะครับ 80 เซนนะครับ โดยประมาณผมวัดดูละ เดี๋ยวเรามาดูความหนาของ ตัวเตานะครับ ว่าเท่าไหร่ ผมจะใช้ ตั้งแต่ฐานถึงตรงนี้เลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวนะฮะโอเคนี่ดีกว่า ประมาณ 65 มิลนะครับ ดูตัวฐานของมัน 52 นะครับ ดูความกว้างของรัศมีของ ตัวเตาไฟฟ้า ประมาณ13 เซนนะครับ 131 มิล ตัวนี้ให้กำลังไฟที่ 500 วัตต์นะครับ สูงสุด Made in China เสียบปลั๊กแล้วก็ตัวนั้นวางได้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ สามารถใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวอื่นได้นะครับ ไม่ได้จำกัดนะครับมาดูตัวพอร์ต ตัวหม้อต้มนะครับ ดูส่วนข้างนอกก่อนเนาะ ตรงนี้ ที่จับนะครับ ไม่ได้เป็นไม้นะครับ แต่ว่าเป็นพลาสติกหุ้ม เป็นลายไม้เฉยๆนะครับ ข้างบนข้างล่างด้านข้างนะครับ ด้านใน วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะ ผมประมาณไว้นะครับ น่าจะไม่ผิดนะครับ ดูความหนา หนาประมาณ 1.7 มิลนะครับ หนาของอลูมิเนียม ตัวหม้อนะครับ ประมาณนั้น ครับ 1.7 นะครับเนาะ ดูไหนๆก็ดูขนาดมาละ ตัวฐาน 81 มิลนะครับ กลมๆแล้วคร่าวๆไปนะครับ ดูเป็นข้อมูลนะครับ ดูขนาดของตัวมันนะครับ ตั้งแต่ฐานหม้อถึง ฝาหม้อเนาะ อ่ะประมาณ127 มิล เกือบ13 เซนนะครับ โอเค ดูด้านในนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไว้ใส่กาแฟนะครับที่บดแล้ว ก็ใส่ก็ส่วนใหญ่ที่เขาแนะนำนะครับก็ใส่ก็เกือบเต็มนะครับ ก็กดนะครับแต่ว่าวิธีการ ต้มที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยผมก็ ไม่ได้เป็นมืออาชีพเนาะ อาจจะไม่ได้ให้คำแนะนำเรื่องนี้ได้นะครับ ดูวัสดุนะครับ นี่เป็นตัวฐานนะครับเติมน้ำ เข้าไปอยู่ปริมาณตรงนี้นะครับ ไม่เกินนะครับ ด้านในนะครับหรือว่า เติมน้ำ150 มิลลิลิตร150 มิลลิลิตรนะครับเติมเข้าไปนะครับ จะมีเวลาเราตั้งในหม้อนะครับ หลักการทำงานก็คือจะมีแรงดัน น้ำก็จะ ดันเข้ารูนี้นะฮะช่องนี้ แบบนี้นะครับมันก็ผ่านตัวกาแฟเนาะ กาแฟด้านบน แล้วก็ดัน น้ำผ่านเข้าไปในตัวนี้อีกทีหนึ่ง มันใช้แรงดันสูงเนาะ เขาเรียกว่าอะไร pressure แรงดันนะครับตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้เป็น รูเหมือนกันนะครับบางๆนะครับเนาะ แบบนี้เป็นตะแกรงนะครับ ก็จะดันตัวกาแฟนะครับ ให้ไหลขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้งานไม่ได้ยากนะครับแต่สวยนะครับ ผมทดสอบแล้วนะครับ เมื่อใส่กาแฟเนาะแล้วก็มาหมุนเข้านะครับแต่ก็ระวังก็ตอนหมุนเข้าก็ ดูให้ดีนะครับระวังมันปีนเกลียวเนาะเดี๋ยว ตัวนี้มันจะเสียหายแล้วก็จะทำให้แรงดันมัน รั่วนะครับ ก็แบบนี้นะครับแล้วก็ไปวางกาต้ม ครับกาแฟที่ได้นะครับก็จะมีปริมาณประมาณนี้นะครับ ถ้าดื่มร้อนนะครับ ก็จะได้ประมาณสัก2คนได้นะครับ2แก้วน่าจะได้นะครับ แต่ถ้าว่าดื่มแบบเย็นก็16 ออน ตามที่คู่มือระบุนะครับ ได้1แก้วนะครับ ถ้าเป็นชงเย็นนะ โอเคครับผม ครับเมื่อเราต้มเสร็จแล้วครับ ไอตัวของกาแฟก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม ให้ดูครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ทิ้งได้เลยนะครับ หรือว่าเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นเนาะ เอาไว้ใส่ในตู้เย็นก็ได้นะครับ หอมดี <laughs> วางก่อนนะครับ วางได้ไหมเนี่ย โอเค ตัวหม้อต้มนะครับ ก็เหลือปริมาณน้ำนิดหน่อยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ง่ายๆ ตัวนี้ก็ล้างนะครับ เสร็จแล้วก็ล้างตัวนี้ให้สะอาดนะครับ นี่ก็ล้างนะครับ แล้วก็ใช้งานต่อไป